แยกราชประสงค์นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็รวมตัวกันวันนี้เป็นวันที่สองเช่นเดียวกันนะครับมีความเคลื่อนไหวตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้ไปเคลื่อนตัวนะครับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงบ่ายเพื่อชุมนุมกดดันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์อาภาศิรัตน์รายงานจากแยกราชประสงค์เชิญครับคุณณัชชานนท์ครับ
ขอบคุณครับคุณสันติพงศ์ครับกลับมาติดตามบรรยากาศล่าสุดจากแยกราชประสงค์นะครับตรงนี้เองก็มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองผู้ชุมนุมก็ทยอยเดินทางกันเข้ามาจับจองพื้นที่ขณะที่ในช่วงบ่ายนะครับก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเดินทางไปหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเรียกร้องให้ตำรวจออกมายืนอยู่ข้างประชาชนครับ บรรยากาศที่เวทีราชประสงค์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาสมทบอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของกลุ่มกาดที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยวันนี้เองได้นำแผงเหล็กมากั้นจุดเข้าออกพื้นที่เวทีการปราศัย ขณะที่การปราศัยบนเวทีก็มีแกนนำคนสำคัญสลับกันขึ้นปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลสลับกับกิจกรรมสันทนาการของกลุ่มต่างๆโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายชุมพลจุลไสยและนายพุทธิพงศ์ปุณกันแกนนำเวทีราชประสงค์ได้นำมวลชนไปปราศัยโจมตีการทำงานของตำรวจที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยระบุว่าให้ตำรวจต้องนำแท่งแบรีเออร์ที่บริเวณหน้าประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกซึ่งหากไม่ปฏิบัติตามก็จะนำมวลชนมานำแท่งแบรีเออร์ออกด้วยตนเองในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาแต่ไม่ระบุนะครับว่าจะบุกเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายนะครับแกนนำทั้งสองคนก็ขึ้นเวทีปราศัยอีกครั้งโดยขอความร่วมมือจากกลุ่มผู้ชุมนุมงดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปรับประทานในห้างสรรพสินค้าและอย่าใช้พื้นที่ห้างสรรพสินค้าเป็นที่หลับนอนนะครับ ขณะที่การจราจรบริเวณแยกราชประสงค์ตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงขณะนี้นะครับก็ยังไม่สามารถใช้การได้ทั้งถนนราชดำริและถนนที่จะมุ่งหน้าไปเพลินจิตซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการใช้เส้นทางในการสัญจรก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนอกจากนี้เองนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางไปสำรวจบริษัทห้างร้าน ย่านแยกราชประสงค์นะครับก็พบนะครับว่ายังเปิดให้บริการตามปกติอย่างเช่นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและจะปิดให้บริการไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาตามมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมานายชุมพลจุลไสยเองก็ได้ตอบข้อสงสัยของผู้ค้าย่านราชประสงค์นะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมมีการยุติการชุมนุมเพราะเกรงว่าอาจจะกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยนายชุมพลก็ระบุนะครับว่าจะไม่มีการยกเลิกการชุมนุมจนกว่าจะได้รับชัยชนะนอกจากนี้เองก็ยังเรียกร้องให้ผู้ค้าย่านราชประสงค์ออกมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่บริเวณเวทีราชประสงค์ครับ
ขอบคุณคุณณัชนนท์นะครับ